น้ำอัลคาไลน์กับโรคมะเร็งหายได้จริงหรือไม่ การดื่มน้ำที่มี pH สูงนะคะ สามารถเพิ่มการเผาผลาญของร่างกาย และสามารถเพิ่มความสามารถของร่างกาย ในการดูดซึมสารอาหารที่สำคัญนะคะ บางคนเนี่ยคิดว่าสิ่งนี้จะทำให้เซลล์มะเร็งที่พบในร่างกายเนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตได้ เนื่องจากเซลล์มะเร็งนั้นเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ในสภาพ แวดล้อมที่เป็นกรด การดื่มน้ำอัลคาไลน์นะคะ ก็ยังจะช่วยชะลอหรือหยุดการเจริญเติบโตของมะเร็งโดยการปรับสมดุลนะคะ ของระดับค่า pH นะคะในร่างกาย ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว การดื่มน้ำอัลคาไลน์นะคะ มีผลต่อความชุ่มชื้นในร่างกายสำหรับบางคนที่มีอาการกรดไหลย้อนใช่ไหมคะ น้ำดื่มอัลคาไลน์เนี่ยอาจทำให้อาการที่เกี่ยวข้องกับกรดไหลย้อนนะคะ ในกระเพาะอาหารเนี่ยดีขึ้นอีกด้วยนะคะ หากท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำด่างอัลคาไลน์นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการแบบคิดค้นนะคะ แล้วก็ทำเป็นเครื่องกรองน้ำแล้วอีกด้วยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อน้ำดื่มภายแบบกับร้านสะดวกซื้อหรือว่าหาซื้อให้ยากเย็นนะคะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามมาได้นะคะ กับทาง Dr.Green นะคะ add ไลน์มาได้ที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็น @ นะคะ DRGREEN ได้เลยค่ะ